ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติดครัวค่ะ คลิปนี้เก๋จะทำเค้กบลูเบอร์รี่ครีมสดค่ะ ตัวเนื้อเค้กเป็นเค้กเนื้อสปันนะคะ ส่วนผสมทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะ พร้อมท้ายคลิปมีคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปจดสูตรกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เก๋กันด้วยนะคะ เริ่มต้นเก๋จะผสมส่วนของของเปียกก่อนนะคะ คือน้ำมันและก็นมสดและกลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นตอกไข่ลงไปในชาม ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ ตีไปเรื่อยๆ จนสีไข่ของเราเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีนวล แล้วมาผสมส่วนของแห้งค่ะ มีแป้งเค้ก ผงฟู เบกกิ้งโซดา จากนั้นนำมาร่อนลงในไข่ที่เราตีไว้ค่ะ ใช้ตะกร้อคนก่อนนะคะ ถ้าเราตีเลยมันจะฟุ้งค่ะ จากนั้นก็ตีต่อไปค่ะ ตีจนเขาเข้ากันดีนะคะ ตามด้วย เอส พี ค่ะ แปะไว้ตรงหัวตะกร้อนะคะ ทำการตีต่อไปค่ะ ตีจนเขาเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ จากนั้นทำการเทนมน้ำมันที่เราผสมไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ค่อยๆเทลงไปเป็นสายลงไปค่ะ เทลงจนหมดและตีต่อไปนะคะ ตีต่อไปจนเนื้อเขาขึ้นฟูนะคะ พอได้ที่แล้วตีตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำประมาณหนึ่งนาทีค่ะ จากนั้นเทลงพิมพ์เลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยหน้าพิมพ์ให้เขาเรียบเสมอกันค่ะ เคาะพิมพ์ประมาณ สองสาม ครั้งก่อนนำไปอบนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่ที่ สี่สิบ นาทีค่ะ เค้กสุกแล้วนำออกมาเคาะแรงๆสัก สองสาม ครั้ง ก่อนพักไว้บนตะแกรงให้เขาเย็นก่อนนะคะ เนื้อเค้กที่ได้นุ่มดีค่ะพักไว้แล้วไปตีวิปครีมค่ะ
ค่ะ
วันนี้เก๋ใช้วิปครีมแบบผงค่ะ ผสมเกลือนิดหน่อย ตามด้วยน้ำเย็นจัดค่ะ ตีจนเขาขึ้นฟู และสามารถปาดได้ตามต้องการนะคะ จากนั้นเราไปเริ่มประกอบเค้กกันค่ะ ชั้นแรกบีบครีมกั้นขอบค่ะ ใส่ซอสบลูเบอร์รี่ลงไป ใส่ตามความชอบเลยนะคะ ใช้ส่วนที่สองมาประกบค่ะ จากนั้นบีบวิปครีมให้ทั่วก้อนเลย แล้วค่อยปาดให้เรียบเลยนะคะ วันนี้เก๋จะปาดแบบครีมน้อยนะคะ เสร็จแล้วตกแต่งตามที่เราต้องการเลยค่ะ แต่งด้วยผลบลูเบอร์รี่ หรือของที่เรามีในบ้านนะคะ เพิ่มความสวยงามน่ารักให้กับเค้กค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทาน เดี๋ยวเราไปตัดดูเนื้อเค้กกันนะคะ เนื้อเค้กนุ่มๆ ข้างในสอดไส้บลูเบอร์รี่ ทานคู่กับวิปครีม อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ เป็นเค้กขนาด หนึ่งปอนด์นะคะ ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถานะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เก๋กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ